สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นัทจะพามาชมเจ้า Wildtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Wildtrak Next Gen เป็นตัว Next Gen ตัวใหม่ของโมเดลของ Ford นะคะ ตัวนี้นะคะขับเคลื่อน สี่ ล้อมีพละกำลังมากถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรกันเลยนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยค่ะ แน่นอนอย่างที่นัทกล่าวไปตอนต้นนะคะ ว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ คันนี้เป็น Bi-Turbo นะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีพละกำลังถึง สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเอง ราคานะคะ เปิดมาเบาๆมากเลยค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ เดี๋ยวนัทจะพามาชมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตัวไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ ซึ่งจะมี Daytime วิ่งกลางวันนะคะ แล้วก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ เป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ต่อมาเลยนะคะ ก็ขยับลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ คันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ เป็นแสงสีขาวนั่นเองค่ะสำหรับตัว Next-gen Wildtrak สี่คูณสี่ คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์มาใหม่ด้วยได้สวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวระบายความร้อนตรงนี้กระจังหน้านะคะ ตรงนี้ช่องลมใหญ่ขึ้นนะคะทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นสำหรับตัว Next-gen Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ ได้มีเซ็นเซอร์นะคะข้างหน้าทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นกล่องเรดาร์นะคะสำหรับการใช้งานเวลาเตือนกันชนหรือว่าสออ่าเป็นแสงเรดาร์สำหรับ lane keeping หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวนะจะพามาเจาะลึกรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันค่ะ มาถึงด้านข้างกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าตัว Next-gen นะคะ ได้ออกแบบมาใหม่ เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวซุ้มล้อมากับตัวรถเลยนะคะ มาจากโรงงานเลย เป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ขยับมานิดนึงนะจะพามาดูที่ตัวแม็กยางคันนี้นะคะ แน่นอนว่า Wildtrak นะคะ แม็กยางคันนี้อยู่ที่ขนาด สิบแปด นะคะ สเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้า นะคะ หกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเอง ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะ ใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมาเจอตัวแก้มข้างนั่นเอง ตัวแก้มข้างคันนี้นะคะ จะมีคำว่า Bi-Turbo นะคะ เป็นตัวนูนสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาขยับอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ซึ่งดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะคะ ซึ่งจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องตรงนี้ด้วย แน่นอนว่าคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Next-gen Wildtrak ของเรานะคะ และที่เปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะ ก็คือตัวบันไดด้านข้างนะคะ ตรงที่เหยียบขึ้นตรงนี้นะคะ ได้ทำการดีไซน์ออกแบบมาใหม่นะคะ ซึ่งมีรอยตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นช่องแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นสีบอลนั่นเองนะคะ จะซึ่งออกแบบทำให้สวยแล้วก็หรูหรามากขึ้นนะคะ ขยับมาด้านหลังนิดนึงนะคะสำหรับตัว Next-gen Wildtrak คันนี้นะคะ แน่นอนว่าตัว sport bar ตัวนี้นะคะ ได้ทำการออกแบบมาใหม่นะคะ มาจากโรงงานเป็นดีไซน์ตัวใหม่เลยสวยมากๆนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานมาจากโรงงานนะคะ ตัวฝาปิดน้ำมันอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ข้างรถแบบนี้นะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าเขาได้ทำการออกแบบมาใหม่ ก็จะเป็นตัวนี้ที่สามารถเหยียบขึ้นท้ายกระบะได้แบบนี้นะคะ แข็งแรงสามารถเหยียบขึ้นได้ทั้งตัวแบบนี้เลยสำหรับผู้หญิงนะคะ สามารถเหยียบตรงนี้ขึ้น ก้ามเออข้ามขึ้นไปนะคะ ตรงนี้ได้นะคะ ทำให้สะดวกสบายมากขึ้นในการขึ้นกระบะท้ายของกระบะของรถกระบะ ยกสูงแบบนี้นะคะสำหรับไฟท้ายนะคะคันนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะคันนี้ มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี แบบนี้สวยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี blind spot ตรงนี้นะคะ ซึ่งเอาไว้เตือนเวลาที่มีรถเข้ามาในมุมอับหรือว่าเราไม่เห็นนะคะ แล้วก็เตือนถอยหลังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้จะใช้เป็นเรดาร์ตรงนี้ก็เป็น blind spot ตรงนี้เลยสำหรับตัว สี่คูณสี่ นะคะ แน่นอนว่าคันนี้กันชนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น มีเซ็นเซอร์ด้วย แล้วก็ตรงนี้ออกแบบใหม่ด้วย และอีกนิดหนึ่งที่นัดอยากให้ดูเลยนะคะ ก็คือตรงตัวกระบะของตัว Next-gen ตัวใหม่ของเราอะค่ะ แน่นอนว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยนูนมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ มี สี่คูณสี่ ตรงนี้แล้วก็มีกล้องถอยหลัง ตัวนี้โลโก้ Ford นะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตัวเดิม และก็มีกล้องตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนมือจับด้านหลังตรงนี้ดีไซน์ออกแบบมาใหม่เลย เบามากๆ นัดอยากให้ดูเลยค่ะ สำหรับตัว Wildtrak นะคะ มันจะมี ขอขอโทษค่ะ ตัวนี้มันจะมี liner เนาะมาจากโรงงานเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนฝาท้ายด้านหลังเป็นแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เบามากๆเลยนะคะ มีไฟตรงนี้มือจับตรงนี้นะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak นะคะ ก็จะมีตรงนี้เป็นตัวนูนขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้มาดูใกล้ๆได้นะคะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่นัดอยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นช่องเสียบไฟตรงนี้นะคะ เป็นมีช่องเสียบไฟให้สองช่องนะคะ แล้วก็สองช่องตรงนี้สามารถชาร์จมือถือได้ หรือเป็นอุปกรณ์ที่ว่าเวลาที่เราออกจากบ้านแล้วแบตหมดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราจะไปแคมป์ตรงนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเสียบไฟได้จากตรงนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนัดพามาชมด้านในกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ สำหรับตัวด้านในนะคะ เดี๋ยวนัดขอเริ่มจากแผงข้างประตูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ออกแบบได้หรูหราแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ตัวเปิดปิดประตูนะคะ เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือออกแบบมาจากตรงนี้เลย แล้วก็สำหรับตัวเปิดปิดรถล็อกรถนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คืออ่าตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงแผงข้างประตู ตัวเปิดกระจกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวเปิดปิดไฟนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถปรับเป็นแบบ auto ก็ได้นะคะ หรือปรับเองแบบ manual ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น push start แล้วนะคะ ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ push start ตรงนี้เปิดปิดไฟเลี้ยว ช่องแอร์ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้เป็นดิจิตอลขนาด สิบ นิ้วแล้วนะคะ พวงมาลัยก็ออกแบบมาใหม่สวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของรูปลักษณ์แล้วก็การออกแบบของปุ่มการใช้งานนะคะ ตัวนี้ดีไซน์ออกใหม่ตรงนี้เป็นสีดำเงานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ค่ะแน่นอนว่าสำหรับตัวนี้นะคะมีหน้าจอนะคะแบบ multi-touch นะคะขนาดขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเองนะคะรองรับ Wireless Charge นะคะ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธและการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ระบบ Sync สี่ เอ นั่นเองมาแบบอัปเดตใหม่มาแบบจุๆเลยนะคะ และที่เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ก็คือระบบ Ford Pass นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะคะมีช่องต่อ ยู เอส บี ด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดมีลำโพง หก ตำแหน่งมันว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ และต่อมาเลยนะคะ บอกเลยว่า Next Gen คันนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับตัว Next Gen Wildtrak ของเรานะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นหุ้มหนังนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยด้ายสีส้มนะคะ รวมถึงเลยนะคะ รวมถึงตัวเบาะด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะมีแอร์ด้านหลังมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคอนโซลกลางนะคะ เดี๋ยวนัทแนะนำให้เลย ตัวนี้นะคะ คอนโซลกลางออกแบบมาใหม่นะคะ สวยงามแล้วก็กว้างทำให้รถดูกว้างขึ้นนะคะ มีตัวปรับโหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง หก โหมด แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ แน่นอนว่า Wildtrak มันต้องพรีเมียมอยู่แล้วใช่ไหมคะ เบาะของเราคู่หน้านะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ แปด ระดับเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ที่นัทได้รีวิวไปนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถกด คอมเมนต์นะคะที่ใต้คลิปนัทได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรหานัทได้นะคะ ที่เบอร์ที่เดี๋ยวนัทจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็มาติดตามกันนะคะว่าคลิปต่อไปนัทจะไปรีวิว Next Gen รุ่นไหนนะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดติดตามนัทไว้นะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะคะ